เรื่องราวต่อจากในเรื่องเทมเมอร์ หลังจากที่เราทราบว่าเราคือองค์หญิงของอาณาจักรเมคาที่ล่มสลาย เราก็ออกเดินทางผจญภัยพบเจอเรื่องราวต่างๆมากมาย จนกลับไปที่ประเทศล่วงอรุณอีกครั้งเพื่อตามหาความจริงของตัวเราและอาณาจักรเมคา ณ ที่ประเทศล่วงอรุณ หลังจากการสวรรคตของกษัตริย์ เราเดินทางไปที่หุบเขาฮาวาซอน ดินแดนของเหล่าเมฮาวา ซึ่งใกล้ๆนั้นมีพื้นที่ที่เป็นอาณาจักรล่มสลายตั้งอยู่ แต่เดิมทีที่นั่นคือประเทศแห่งเมคา เกิดเหตุการณ์ก่อกบฏราชบัลลังก์จึงทำให้ล่มสลาย เมื่ออาณาจักรเมคานั้นล่มสลายไปแล้ว โซก็เกิดเสียดายพื้นที่จึงส่งทหารไปตรวจสอบว่าจะเอาพื้นที่ไปทำอะไรได้บ้าง เมื่อเหล่าทหารเข้าไปถึงพื้นที่ก็พบกับปีศาจขนาดใหญ่ และมันได้สังหารเหล่าทหารจนหมด โซก็ส่งทหารและเมฮาวาจากหุบเขาฮาวาซอนระดมพลไปปราบปีศาจตนนั้น เหล่าเมฮาวาเชี่ยวชาญเรื่องการต่อสู้ เป็นกองทหารที่แข็งแกร่งมากๆในล่วงอรุณเหล่าเมฮาวาก็กรีธาทัพสาดฝนธนูคมหอกและคมดาบเข้าใส่เจ้าปีศาจบุญกซัน แต่มันกลับไม่ระคายผิวแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำมันยังดูดกลืนกินลูกธนูดาบหอกที่ทำจากโลหะไปจนหมดสิ้น ร่างกายของมันใหญ่ขึ้นตามจำนวนโลหะที่มันได้กินเข้าไป เสียงคำรามที่ดังกึกก้อง ความหวาดกลัวคือสิ่งสุดท้ายก่อนที่ทหารเมฮาวาจะถูกสังหารจนหมด แต่โซก็ยังไม่ยอมแพ้ ส่งเหล่ากองทัพเมฮาวาออกไปปราบเจ้าบุญกาซัน แต่ทว่ากองแล้วกองเล่าก็ไม่มีใครรอดกลับมาแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์นี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าทหารเมฮาวาเป็นจำนวนมาก เมื่อขาดกำลังพลจึงได้เปิดรับสมัครทหารอาสาเพื่อปราบเจ้าบุญกาซัน เราจึงเข้าไปสมัครเป็นทหารอาสาเพื่อค้นหาความจริง จากนั้นจึงไปที่โรงตีเหล็กในเมืองเพื่อสอบถามข้อมูล ก็พบกับเหตุการณ์มีเด็กผู้หญิงแต่งกายซอมซ่อแอบขโมยดาบจากร้านตีเหล็กแล้ววิ่งหนีไป เราจึงวิ่งตามไปเมื่อจับเด็กคนนั้นได้ เจ้าของร้านตีเหล็กจึงปรับเงินเด็กที่ขโมยดาบคนนั้นสองเท่า เราจึงชดใช้เงินแทนเด็กคนนั้นแล้วถามถึงสาเหตุที่ทำ เด็กคนนั้นบอกว่าอาวุธเหล่านี้ทำมาจากแร่เหล็กที่เป็นของเธอ เหตุใดเธอถึงเอาคืนไปไม่ได้ พูดจบเด็กคนนั้นก็วิ่งหนีไป เราจึงออกเดินทางไปที่หุบเขาฮาวาซอน เมื่อมาถึงก็พบกับเหล่าทหารเมฮาวาที่หนีรอดกลับมาจากการปราบบุญกซัน มีท่าทีหวาดกลัวและเสียขวัญ กองทหารที่ยกทัพไปปราบเจ้าบุญกซันพ่ายแพ้ มีเพียงพวกเธอเท่านั้นที่หนีรอดมาได้ เราจึงแสดงตัวว่าเป็นอาสาสมัครเพื่อไปปราบเจ้าบุญกซัน เราจึงออกเดินทางต่อมาเมื่อถึงเขตของอาณาจักรเมคาที่ล่มสลาย เป็นสถานที่ที่รกร้างเต็มไปด้วยซากปรักหักพังที่เกิดจากไฟสงครามเมื่อนานมาแล้ว เมื่อเข้ามาด้านในก็พบกับลานกว้าง ที่บริเวณโดยรอบมีเตาหลอมขนาดใหญ่ตั้งอยู่ และก็พบกับปีศาจตนหนึ่งที่มีร่างกายใหญ่โต เจ้านั่นคือบุญกาซัน เรายังไม่ทันพิจารณาร่างกายของมันได้ถี่ถ้วน มันก็ส่งเสียงคำรามตะโกนออกมาว่า ผู้บุกรุกศัตรูต้องกำจัดศัตรู เมื่อสิ้นเสียงมันก็กระโจนเข้ามาถึงตัวเราอย่างรวดเร็ว เหวี่ยงอาวุธขนาดใหญ่พร้อมพูดว่า หลบหนีได้อย่างปลอดภัย เรายังไม่ทันสงสัยหรือเอะใจกับคำพูดของเจ้าปีศาจ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเอาตัวเข้ามาขวางและบอกกับเจ้าปีศาจว่า คนผู้นี้ไม่ใช่ศัตรูของเราห้ามฆ่าเขา เจ้าปีศาจหยุดชะงักแล้วเดินจากไป เด็กหญิงกล่าวว่านี่คือการตอบแทนที่ช่วยข้าไว้ที่โรงตีเหล็ก เด็กหญิงจึงพาเราไปที่บ้านของเธอเมื่อมาถึงก็พบกับชายชรา ชายชราขอบคุณที่เราช่วยเหลือหลานสาวของเขา ชายชราท่านนี้คือโยจิน อาศัยอยู่กับหลานสาวที่ชื่ออารัง และเป็นคนของอาณาจักรเมคาที่ล่มสลาย ชายชราจึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟัง หลังจากเหตุการณ์อาณาจักรล่มสลาย ชายชราโยจินที่รอดชีวิตก็รับเลี้ยงเด็กที่รอดจากภัยสงคราม เหตุการณ์ที่อาณาจักรเมคาล่มสลาย ในวันที่องค์หญิงประสูติทุกคนในอาณาจักรต่างยินดีและเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข ในเวลานั้นเกิดการก่อกบฏแย่งชิงบัลลังก์ขึ้น ชายชราโยจินในเวลานั้นได้รับคำสั่งจากนายพลให้คุ้มกันองค์หญิงและพี่เลี้ยงเด็กให้หลบหนีไปที่เรือพายเพื่อออกจากอาณาจักร เหตุการณ์ก่อกบฏนั้นมีจางจุนกูเสนาบดีฝ่ายปกครองจากประเทศล่วงอรุณเป็นคนร่วมมือกับกลุ่มกบฏ ประเทศแห่งเมคาที่เคยรุ่งโรจน์ก็ถูกฝังอยู่ในกองขี้เถ้า เวลาผ่านไปหลังจากที่ประเทศเมคาล่มสลาย ประเทศล่วงอรุณก็เข้ามาขับไล่ชาวบ้านและสร้างโรงตีเหล็กขึ้นมา เหตุผลสำคัญก็คือ พื้นที่ตั้งของประเทศเมคานี้เป็นแหล่งแร่เหล็กจำนวนมาก นี่อาจเป็นปัจจัยที่จางจุนกูเสนาบดีฝ่ายปกครองที่มีอำนาจมากในประเทศล่วงอรุณในเวลานั้น สมคบคิดกับกลุ่มก่อกบฏเพื่อทำลายล้างประเทศเมคาก็เป็นได้ วันหนึ่งขณะที่เด็กน้อยอารังเดินเข้าไปในพื้นที่โรงตีเหล็กนั้น ก็พบเข้ากับทหาร ทหารเหล่านั้นหันคมดาบไปที่อารัง ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินสะเทือนพร้อมกับเสียงคำรามอันกึกก้อง ปรากฏร่างอสูรขนาดใหญ่โตเข้าโจมตีทหาร หลังจากนั้นประเทศล่วงอรุณก็ส่งกำลังทหารมากวาดล้างเจ้าปีศาจหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล อสูรกลืนกินคมหอกคมดาบทำลายกองทหารจนราบคาบ ด้วยความหวาดกลัวของเหล่าทหารจึงเรียกเจ้าอสูรนั้นว่าบุญกาซัน ชายชราโยจินเชื่อว่าบุญกาซันมาเพื่อปกป้องพื้นที่และเหล่าเด็กๆ จึงได้ขุดแร่เหล็กหลอมเป็นดาบและนำไปถวายเป็นเครื่องบูชาเรื่อยมา ประเทศล่วงอรุณจึงต้องหาทางลักลอบขุดแร่เหล็ก โดยให้ทหารเหล่าเมฮาวาจากหุบเขาฮาวาชอนช่วย เมื่อฟังเรื่องราวและข้อมูลจากชายชราเราจึงเดินไปสำรวจที่พื้นที่ก็พบเข้ากับเสนาบดีฝ่ายกำลังทหารวอมแบกจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นและเป็นเราที่ชนะ และแล้วผู้อาวุโสตลาดจีเนก็ปรากฏตัวขึ้น และเราก็ได้รู้ว่าเสนาบดีฝ่ายกำลังทหารวอมแบกร่วมมือกับกลุ่มตลาดจีเน ก่อนที่ผู้อาวุโสตลาดจีเนและวอมแบกจะจากไปผู้อาวุโสใช้พลังควบคุมอสูรบุญกาซันให้คลุ้มคลั่งและอาละวาด เราจึงต้องหนีออกมาจากพื้นที่นั้นกลับมาหาชายชราและต้องหาวิธียับยั้งอสูรบุญกาซัน ชายชราโยจินได้บอกเรื่องสำคัญกับเราว่า เขาเชื่อว่าอสูรบุญกซันแท้จริงแล้วคือนายพลบีวอนของประเทศเมคา นายพลที่ช่วยให้ชายชราและองค์หญิงหนีลงเรือออกไปได้และปกป้องประเทศจนถึงวินาทีสุดท้าย ด้วยความแค้นที่ยังมีจึงกลายร่างเป็นอสูรเพื่อปกป้องพื้นที่และดินแดนเมคานี้ และขอร้องให้เราช่วยหาวิธีปลดปล่อยท่านนายพลบีวอนจากร่างอสูร เมื่อเราได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดจึงได้บอกความจริงกับชายชราโยจินไปว่า เด็กทารกที่ไปเกาะเฮโมคือเราเอง เราคือองค์หญิงแห่งประเทศเมคา เมื่อชายชราได้ยินก็รู้สึกตกใจ ที่รู้เรื่องราวการหลบหนีไปที่เกาะเฮโม หลักฐานที่จะยืนยันได้ก็คือแหวนทองคำของราชวงศ์หนึ่งเดียวที่องค์หญิงติดตัวไปตอนหลบหนี เราจึงได้เดินทางกลับไปที่เกาะเฮโมเพื่อค้นหาแหวนและนำกลับไปให้ชายชรา เมื่อชายชราโยจินเห็นแหวนก็รู้สึกดีใจที่องค์หญิงยังอยู่รอดปลอดภัย จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปหาอสูรบุญกซัน เราจะต้องทำให้อสูรอ่อนกำลังลงก่อนเพื่อที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของนายพลบีวอนออกจากร่างอสูร เราซึ่งเป็นองค์หญิงแห่งประเทศเมคา แสดงแหวนทองซึ่งเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของตัวเราต่อหน้าอสูรบุญกซัน ชายชราโยจินก็ช่วยอธิบายเรื่องราวต่างๆ อสูรบุญกซันที่อ่อนแรงได้ยินแล้วรับรู้ถึงการมาขององค์หญิงก็รู้สึกหมดห่วง พอได้เห็นองค์หญิงเติบโตก็สบายใจ จากนั้นร่างกายของอสูรก็จางหาย ปรากฏร่างของนายพลบีวอนผู้เสียสละชีวิตตนเพื่อปกป้องประเทศแห่งเมคาจนถึงวินาทีสุดท้าย องค์หญิงปลดปล่อยดวงวิญญาณของท่านนายพลบีวอนได้สำเร็จ เทเมอร์เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเนื้อเรื่องต้นกำเนิดและถูกสานต่อจนถึงปัจจุบัน ในตอนนี้ดินแดนอาณาจักรเมคาก็ตกเป็นของประเทศรุ่งอรุณโดยสมบูรณ์ ก็เรียกได้ว่าราชวงศ์ของเธอได้ล่มสลายลงไปแล้ว เนื้อเรื่องของอาณาจักรเมคากับราชวงศ์ของเธอก็น่าจะจบลงตรงนี้ เพราะผมคิดว่าไม่น่าจะมีต่อได้อีก มันน่าจะเกินกำลังของเทมเมอร์เกินไป คลิปหน้าจะเล่าเนื้อเรื่องของตัวละครหรือสถานที่ที่ไหนก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณ member และผู้สนับสนุนทุกท่าน แล้วเจอกันครับ บาย